สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ก้อยจะมาสอนการบริหารหลังที่บ้านง่ายๆนะคะก่อนอื่นนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะท่าแรกนะคะอันนี้เป็น barbell row นะคะถ้าใครไม่มีบาร์เบลนะคะก็จะใช้เป็นยางยืดแทนก็ได้นะคะอันนี้จะบริหารหลังนะคะหลังเรานะคะก็จะ กล้ามเนื้อด้านหลังเนี่ยมันก็จะเวลาเราใส่เสื้อชั้นในมันก็จะไม่ปลิ้นนะคะหลังสวยๆเลยค่ะก็ทำไปเลยนะคะ 15-20 ครั้งต่อ 1 เซตนะคะท่าต่อไปนะคะก็จะใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในบ้านเนี่ยแหละค่ะถ้าเราไม่มีเก้าอี้ออกกำลังกายนะคะเราก็ใช้เก้าอี้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือจับดัมเบลนะคะโดยที่อันนี้เราจะเรียกว่าดัมเบล one hand dumbbell row นะคะอันนี้ก็จะได้หลังเหมือนกันนะคะลักษณะนะคะการดึงดัมเบลนะคะก็จะดึงไปลักษณะ 90 องศาแบบนี้นะคะทำไปเลยค่ะข้างละ 15 หรือ 20 ครั้งก็ได้ค่ะตามแต่กำลังและน้ำหนักของดัมเบลของแต่ละคนนะคะพี่ก้อยก็จะทำแบบนี้นะคะสองข้างแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ที่บ้านง่ายๆเลยค่ะช่วงหลังพี่ก้อยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะแต่จริงๆก็ยังออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าพอทำไป1คลิปเนี่ย <laughs> ยอดวิว 40-60 วิวเองทำให้พี่ก้อยเนี่ยท้อมากแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่า เราพักเอาเวลามาออกกำลังกายดีกว่าแล้วถ้าเมื่อไหร่เนี่ยที่อยากทำก็ไม่ยุ่งมากก็จะเอาเวลาตรงนั้นนะคะมาทำคลิปแชร์ความรู้แชร์การออกกำลังกายให้เพื่อนๆดูนะคะต่อไปนะคะเป็นท่า pull over นะคะอันนี้เราก็จะใช้เก้าอี้นะคะนอนแบบนี้นะคะแล้วก็จับดัมเบล ในลักษณะคู่แบบนี้นะคะ เราจับดัมเบลนะคะเพื่อไม่ให้ดัมเบลเนี่ย อาจจะตกมาที่หน้าของเราได้นะคะไหล่ของเรานะคะจะ ไหล่กับต้นคอเนี่ยจะอยู่บนเก้าอี้นะคะจะไม่ให้ไหล่นะคะพาดเลยเก้าอี้มานะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะปวดไหล่แล้วก็ปวดต้นคอได้ค่ะอันนี้ก็จะได้หลังด้วยได้อกด้วยนะคะลักษณะการทำก็จะเป็นแบบนี้แขนเหยียดตรงนะคะอย่างงอแขนนะคะถ้างอแขนเนี่ยก็จะไปได้หลังแขนแทนนะคะไม่เหมือนกันนะคะก็ทำไปเลยค่ะ 15-20 ต่อ 1 เซตนะคะทำวนกันไปนะคะต่อไปนะคะอันนี้พี่ก้อยจะใช้ resistance band นะคะในการดึงนะคะดึงคู่แบบนี้นะคะใครจะแขวนกับบันไดใครจะแขวนกับประตูก็ได้นะคะแล้วแต่ ลักษณะของบ้านของแต่ละคนนะคะ หรือใครจะแขวนกับต้นไม้ก็ได้นะคะ แต่เลือกต้นไม้ที่กิ่งใหญ่ๆหน่อยนะคะ ลักษณะก็ดึงแทงศอกไปข้างหลังแบบนี้นะคะ ก็จะได้หลังด้านในเข้ามาอีกนะคะ จะดูจากอีกมุมหนึ่งเห็นไหมคะ ดึงไปแบบนี้ค่ะ การเลือกยางยืดนะคะ ให้เลือกลักษณะที่มีแรงต้านนะคะ อย่าเลือกที่หนักมากนะคะ ถ้าหนักมากเนี่ยเราจะดึงไม่ไหวและจะทำให้ ไม่โฟกัสกล้ามเนื้อนะคะ เลือกยางที่เหมาะกับน้ำหนักที่เราใช้นะคะ โอเค วันนี้พี่ก้อยไปก่อนนะคะ ออกกำลังกายกันนะคะ สวัสดีค่ะ